สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำส้มพามาดูผ้านะคะ ลายที่ EP 75 นะคะ ตอนแรกน้ำส้มทำไป 3 สีนะคะ เป็นสีชาไทย สีโอรส แล้วก็สีฟ้านะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดอยากได้สีอื่นเพิ่มเติมสั่งได้เลยนะคะ สีแรกเป็นสีม่วงค่ะ สีม่วงนะคะ แล้วก็สีที่2เป็นสีเขียวหยกค่ะ ระยิบระยับมาก สีที่3สีขาวนะคะ สีที่4ค่ะ เป็นสีเหลืองทอง สีนี้สีชาไทยค่ะ ตัวนี้มีพร้อมส่งนะคะ แล้วก็สีชมพูโอรสค่ะ มีพร้อมส่งเช่นกัน สีแดงค่ะ ถ้าใครอยากได้แดงตัวนี้สั่งได้เลยนะ แล้วก็สีฟ้าตัวนี้มีพร้อมส่งค่ะ สีดำ ลายสวยนะคะ แล้วก็สีชมพูหวานค่ะ EP ที่ 75 ของเรานะคะ ถ้าอยากได้สีไหนสั่งได้เลยค่ะ